เดี๋ยววันนี้จะมา รีวิวไม้พายนะครับ พอดีมี ช่างจากเมืองน่านนะครับ เอาไม้พายมาให้รีวิว
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองพายนะครับ ลองพายไม้พาย ใบไม้เป็นใบโพนะครับ ซึ่ง ทางเพจ ไม้พายเรือ น่าน ส่งมาให้รีวิวมาให้ลองใช้นะครับ เพราะว่าส่วนตัวชอบใบไม้ในการใช้แข่งเรือเพณีนะครับ เดี๋ยวจะลองพายกันว่ามันดีไหม ไม้เป็นไงให้ตัวหรือเปล่า ช่างทำดีหรือเปล่า เดี๋ยวทำให้ดู ไม้เหมือนจะเบานะครับ เหมือนจะเบานะ แล้วดูเหมือนเวลาพายเหมือนจะหัก แต่พอมันพายเนี่ย แข็งมาก ให้ตัวดี ไม่มีเด้งเลยครับ ไม้แข็งแห้ง ไม้แห้งใช้ได้เลย ส่วนลายลวดลายก็โอเคนะครับ ติดมีตานิดนึง แต่ก็แปะสติ๊กเกอร์ได้สวยเหมือนกัน ด้ามทำมา โอเคนะครับ เก็บงานดีด้ามนี้ กล้องซูมหน่อย นี่นะครับ ด้ามทำมาดีเลย ลวดลายโอเค ใบบางทำงานเก็บงานดีนะครับ แต่พอลองพาย ก็ใช้ได้นะครับ ไม่น่าเกลียดเลย ใบนี้ดูแล้วก็น่าจะได้ใช้ประมาณปีหน้านะครับ ปีนี้คงหมดงานแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะลองพายออกแรงกัน พายใช้ได้เลยนะครับ ให้ตัวดีมาก เวลาพายออกแรงเนี่ย มันจะมีฟีลลิ่งของ ความเป็นไม้นะครับ มันจะให้ตัว แต่เหนื่อยนะ จะพายไม้ พายใบโพเหนื่อยเหมือนกันนะครับ นี่ ฝากร้านด้วยนะครับ นี่นะครับ ร้าน ไม้พายเรือน่านนะครับ เดี๋ยวจะติด จะแปะ Facebook ไว้ให้ที่เป็นเพจนะครับ โอ้ยเหนื่อยแป๊บนึง นี่นะครับ เพจไม้พายเรือน่าน ใครที่สนใจนะครับ เข้าไปสั่งจองกันได้นะครับ มีหลายแบบ แบบไม้ล้วน ไม้สัก ไม้ประดู่ หรือเป็นไม้อะไรก็ได้ที่สามารถทำได้ แล้วก็เป็นแบบ ใบโพแบบด้ามคาร์บอนก็ทำได้นะครับ สามารถไปสั่งจองกันได้ ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะครับ ใครที่สนใจ ไปสั่งจองเลยบอกว่ามาจาก ปิ๊ก ป_นำโชคหรือว่าปิ๊กเรือพายนะครับ ได้ส่วนลดอีก50 บาทค่าส่ง เดี๋ยว ลองพายครั้งหนึ่งนะครับ โอเค มาตรฐานผ่าน รับรองครับ เยี่ยม ใช้ได้ เจอกัน